เจ็ด แปด ยาย โกยังไม่ขึ้นมานะ ไปอาบน้ำไปลูกปะ ไปอาบน้ำลูก ยัง
ค่ะ
เออ เดี๋ยวอาบน้ำก่อนมาทา
กา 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 หยิบให้เขา อยู่ไหน
อ่ะ วาดรูปก่อนนะ อ่ะ
อ่ะ เขียนก่อน กา กา
อ่ะ กา อ่ะ วาดรูป อ่ะ วาดรูป
อ่ะ เขียน เขียน อ่ะ นั่งลง ไก่ กอกา กอากา อ่ะ กออากา กออากา กอไก่ กออากา
กอไก่ ขอไข่ ไหน ถึงไหนแล้วลูก ขึ้นไปอาบน้ำไหม อาบน้ำไหม
อาบน้ำเข้าไป เหม็นจะตายแล้วเนี่ย มือก็เหม็นเหลือเกินเนี่ย
มีเหงื่อลูก ไปอาบน้ำไหม ไป นี่โนไปอาบน้ำกับแม่ปะ มีเหงื่อ